Up on the mountain, see down below. It's easy to lose yourself, I know. Can't hear what you're
อ้าววันนี้สวัสดีครับ poothewall วันนี้ก็ อ่ามีน้องๆนะครับ ขอให้ทำเกี่ยวกับ การตั้งเวลานะของ xmax นะ ก็ ไม่พูดทำเพลงเราก็มาทำกันเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างแรกนะ ก็คือ อย่าเพิ่งเปิดสวิตช์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือ ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ ดันไปงี้ให้สุดนะครับ นะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ยังดันอยู่นะครับ เดี๋ยวมันจะกระพริบของมันเองนะครับ หายไหม กระพริบเรียบร้อยนะครับ ก็ตั้งเวลาได้นะครับ ก็ อันนี้อันนี้เลขแปดอยู่นะครับ เราก็กดอย่างนี้เพื่อ นะครับ อ่าเพื่อจะเอากี่โมงกี่โมงนะครับ สมมติเอาสักสามทุ่ม อ่าไม่เอา ตอนนี้แปดโมงอยู่ฮะ ครับ สมมติเราเก้าโมงนะครับ เราจะให้มัน ให้มันให้มันนะครับ ไปที่ นาทีต่อ ก็กดค้างไว้นะครับสามวิหนึ่ง สอง สามปล่อย อ่านะครับ มันก็จะมาปรับเวลา นะครับตรงข้างหลังตรงนาทีนะครับ ก็กดปรับเรื่อยๆครับ ครับนะครับ สมมติเราจะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ เราก็กด ตุ่มนี้ค้างไว้สามวินาทีเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งสองสามผมเรียบร้อยนะครับ นี่คือการตั้งเวลาของ xmax นะ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ บอก เอฟ ซี ผมเลยทีกันก็คือผมจะลงคลิปนะครับ ทุกวันพุธนะครับ อ่า สัปดาห์นึงผมลงแค่คลิปเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็จะสลับทำ xmax กับพวกเกี่ยวกับแคมปิ้งนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับ poothewall ด้วยนะครับ เพจด้วยนะครับ P W O แล้วก็ The W A L L นะครับ ประมาณนี้นะครับ poothewall ครับ เจอกันคลิปหน้า